สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ชาติชายจารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมฟีลิปปีบทที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึงข้อที่ สามสิบ ด้วยกันครับ
ฟีลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองถึงสามสิบ
ถ้าข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกาย ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล แต่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะเลือกฝ่ายไหน ข้าพเจ้าลำบากใจระหว่างสองฝ่ายนี้ คือว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะจากไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก แต่การที่ยังอยู่ในร่างกายนี้ก็จำเป็นมากกว่าสำหรับพวกท่าน เมื่อแน่ใจอย่างนี้แล้ว ข้าพเจ้าก็รู้ว่าข้าพเจ้าจะยังอยู่ คืออยู่กับท่านทุกคน เพื่อความเจริญและความชื่นชมยินดีในความเชื่อของท่านทั้งหลาย เพื่อที่ว่าความภูมิใจในตัวข้าพเจ้าของพวกท่านจะทวีขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าข้าพเจ้าจะมาหาอีกครั้ง ขอเพียงให้พวกท่านดำเนินชีวิตสมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพื่อที่ว่าไม่ว่าข้าพเจ้าจะมาหาและได้เห็นหน้าท่านหรือไม่มาหา ข้าพเจ้าก็จะได้ยินข่าวเกี่ยวกับพวกท่านว่า ท่านยืนหยัดมั่นคง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมกันสู้ด้วยจิตใจเดียวกัน เพื่อความเชื่อที่มาจากข่าวประเสริฐ และท่านไม่เกรงกลัวพวกที่ขัดขวางเลย สิ่งนี้เป็นหลักฐานแห่งความพินาศต่อพวกเขา แต่เป็นหลักฐานแห่งความรอดของพวกท่าน และการดังกล่าวมาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่ท่าน เพราะเห็นแก่พระคริสต์ ไม่ใช่ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในพระองค์เท่านั้น แต่ให้ทนทุกข์ยาก เพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย คือพวกท่านก็มีการสู้รบ เหมือนอย่างที่ท่านเคยเห็นมาแล้วในตัวข้าพเจ้า และได้ยินในเวลานี้ว่า ข้าพเจ้ากำลังสู้รบอยู่
ครับสิ่งที่เราได้อ่านไปวันนี้ทำให้เราเห็นว่าเหตุเหตุใดเนี่ยเปาโลจึงไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนใจเมื่อมีคนมาเข้าใจผิดท่าน หรือว่ามีคนมาทำงานแข่งกับท่าน แต่ท่านบอกว่าการที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร หมายความว่าต่อให้ในที่สุดแล้วมีคนมาเบียดเบียนจนกระทั่งถึงชีวิตเนี่ยก็ไม่รู้จะเสียอะไร เพราะสิ่งที่มีอยู่มันมัน มันไม่มีทางเสียไปได้ก็คือชีวิตนิรันดร์ต่อให้ต้องเสียชีวิตในโลกนี้มันก็สักวันมันก็ต้องเสียอยู่แล้วไง ดังนั้นก็ถือว่าได้กำไรก็คือได้ไปก่อนคนอื่นเขานะในในแง่ของความคิดได้กำไรถ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปก็อยู่เพื่อพระคริสต์ไม่ได้อยู่เพื่อคนอื่นก็จึงไม่เดือดเนื้อร้อนใจเมื่อมีคนมาปองร้ายมีคนมาเข้าใจผิดมีคนมาทำให้รู้สึกเสียชื่อเสียง ไม่เดือดร้อนอะไร ครับแล้วก็บอกต่อมาในข้อยี่สิบสองบอกว่าถ้าข้าพเจ้ายังอยู่ ข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล เปาโลเน้นคำว่ามีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วยังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะอยู่ในร่างกายนี้หรือไม่อยู่ในร่างกายนี้ นั้นถ้ายังอยู่ในร่างกายนี้ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผลแต่ข้าพเจ้า ไม่รู้ว่าจะเลือกฝ่ายไหน คำว่าทำงานให้เกิดผลเนี่ยหมายความว่า ถ้าพระเจ้ายังให้พี่น้องหายใจอยู่ในโลกนี้อยู่แสดงว่ายังมีงานให้ทำอยู่ ถึงจุดนี้มีคนเคยถามผม คนที่อายุมากหรือคนที่ป่วยที่บอกว่า แล้วฉันจะทำอะไรได้ อายุมากแล้ว หายใจต่อไปก็ดูไม่เห็นจะมีความหมายอะไรแบบนั้น แต่พี่น้องทราบไหมครับว่าเวลาที่พี่น้องเป็นผู้อาวุโสอายุมากๆแล้วก็มาปรากฏตัวที่คริสตจักรเนี่ยโอ้มันเป็นภาพที่ทำให้เกิดความสวยงามขึ้นในคริสตจักรทำให้หลายๆคนเห็นว่าเวลาที่เราเชื่อมั่นในทางของพระเจ้าเนี่ยเราจะได้รับการอวยพรและมีชีวิตที่อายุยืนยาวอายุยืนยาวแบบนี้ทำให้เป็นที่หนุนใจหลายๆคนที่จะมีชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้าต่อไปและทำให้เขาเห็นว่านี่ขนาด นี่ขนาดไม่ค่อยมีแรงจะเดินนะยังอุตส่าห์มาโบสถ์เลยยัง ยังมุ่งมั่นที่จะมานมัสการพระเจ้าเลยทำให้เรารู้สึกตัวว่าเราเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ยต้องยิ่งทำให้ได้มากกว่าที่ท่านทำเหล่านั้นท่านเหล่านั้นทำสักมาก มากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับนะโดยไม่มีข้ออ้างในเรื่องของพละกำลังต่อไป แล้วยังมีอีกมากมายที่เราสามารถจะทำได้ในขณะที่อยู่ในในร่างกายนี้นะครับให้เกิดผลตราบใดที่เรายังอยู่ในร่างกายนี้แสดงว่าพระเจ้ายังทรงใช้เราอยู่ ยังทรงใช้ลมหายใจของเราอยู่จะหนุนใจทางตรงหรือจะหนุนใจทางอ้อมหรืออย่างไรก็แล้วแต่พระเจ้าใช้คุณแน่คุณหาให้เจอว่าพระเจ้าทรงใช้อย่างไร ในข้อยี่สิบสามข้าพเจ้าลำบากใจระหว่างสองฝ่ายนี้ก็คือข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะจากไปอยู่ กับพระคริสต์ ซึ่งประเสริฐกว่ามากนักแต่การที่ยังอยู่ในร่างกายนี้ก็มีความจำเป็นมากกว่าสำหรับพวกท่าน เห็นไหมครับเปาโลไม่เปาโลไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง เปาโลบอกว่าถ้าเกิดว่าข้าพเจ้าจากไปเนี่ย ก็ข้าพเจ้าก็ได้ประโยชน์ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าก็จะได้ไปอยู่กับพระคริสต์และสบายกว่าไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป แต่ถ้าข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองก็ต่อให้ลำบากข้าพเจ้าก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องท้อถอยอะไรเพราะข้าพเจ้าอยู่เพื่อใครบางคนจะได้ประโยชน์อะไรจากชีวิตของข้าพเจ้า วันนี้มีใครบางคนได้ประโยชน์จากชีวิตของพี่น้องบ้างไหมครับ วันนี้มี เป้าหมายอะไรในชีวิตของพี่น้องไหมที่ที่อยากจะตั้งเป้าให้ใครบางคนได้รับสิ่งดี จากชีวิตของเรา ข้อยี่สิบห้าครับบอกว่าเมื่อแน่ใจอย่างนี้แล้วแน่ใจอย่างนี้แปลว่าอะไรแน่ใจว่าไม่ว่าจะอยู่หรือจะตายเนี่ยดีแน่ๆข้าพเจ้าก็รู้ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ เห็นไหมครับไม่ได้เลือกที่ตัวเองจะสบายแต่เลือกที่จะให้คนอื่นได้รับประโยชน์ข้าพเจ้าเลือกที่จะอยู่คืออยู่กับท่านทุกคนเพื่อความเจริญและความชื่นชมยินดีในความเชื่อของท่านทั้งหลาย อยู่เพื่อสอนท่านต่อไปอยู่เพื่อให้คำแนะนำกับท่านต่อไปในทางฝ่ายจิตวิญญาณไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองจะได้อะไรไม่ได้อยู่เพื่อลมหายใจนี้จะได้กินจะได้อยู่จะได้มีความสุขต่อไปอยู่ในคุกมีความสุขที่ไหนครับแต่เลือกที่จะอยู่อย่างทุกข์ทรมานต่อไปเพื่อคนอื่นจะได้ประโยชน์จากชีวิตของท่าน ข้อยี่สิบหกเพื่อว่าเพื่อที่ว่าความภูมิใจในตัวข้าพเจ้าของพวกท่านจะทวีขึ้นในพระเยซูคริสต์เพราะว่าข้าพเจ้าจะมาหาท่านอีก เพื่ออะไรเพื่อท่านทั้งหลายจะได้ เห็นแบบอย่างชีวิตของข้าพเจ้ามากยิ่งขึ้นในขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในโลกนี้เปาโลไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อไปวันๆแต่ว่าอยู่เพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของคนอื่น เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองพระคริสต์ไม่ได้อยู่เพื่อพระองค์เองฉันใดเราก็ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราเองฉันนั้นพระคริสต์สละพระองค์เองเพื่อชีวิตของเราฉันใดเราก็ควรจะสละชีวิตของเราหรือความสุขสบายบางอย่างเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้ฉันนั้นนะครับ ข้อยี่สิบเจ็ดสำคัญก็คือเปาโลเรียกร้องการตอบสนองจากพี่น้องที่ฟีลิปปีบอกว่าขอเพียงให้พวกท่านดำเนินชีวิตสมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ เพื่อที่ว่าไม่ว่าข้าพเจ้าจะมาหาท่านและได้เห็นหน้าท่านหรือไม่มาหาข้าพเจ้าก็ยังได้ยินข่าวเกี่ยวกับพวกท่านว่าท่านยืนหยัดมั่นคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมกันสู้ด้วยจิตใจเดียวกันเพื่อความเชื่อที่มาจากข่าวประเสริฐ เปาโลกำลังบอกว่า ถ้าท่านทั้งหลาย รู้สึก ขอบใจนะรู้สึกขอบคุณที่ข้าพเจ้า ในสิ่งที่ข้าพเจ้ามอบให้กับท่านคือข่าวประเสริฐหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะขอบคุณข้าพเจ้าเนี่ยไม่ต้องเอ่ยปากก็ได้ ถ้าจะขอบคุณข้าพเจ้าไม่ต้องซื้อของให้ก็ได้วิธีการขอบคุณผู้รับใช้พระเจ้าก็คือ ทำในสิ่งที่เขาบอกทำในสิ่งที่เขาสอน ทำในสิ่งที่เขาตักเตือนมีชีวิตที่เจริญขึ้นแล้วสิ่งที่เขาจะได้รับ ก็คือได้รับจากพระเจ้าโดยตรงคือบำเหน็จพระเจ้าจะประทานบำเหน็จให้กับผู้รับใช้คนนั้นเพราะชีวิตของท่านชีวิตของคนที่เขาดูแลเนี่ยจำเริญเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้านะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะได้จากพวกท่านไม่ใช่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรอยากจะเห็นท่านเติบโตในทางของพระเจ้า นั่นคือรางวัลของข้าพเจ้าพวกท่านทั้งหลายคือมงกุฎคือรางวัลของพวกข้าพเจ้าข้าพเจ้ามารับใช้พระเจ้าไม่ใช่เพื่อ เพื่อ สิ่งที่โลกนี้จะให้อยู่แล้วดังนั้น ไม่เป็นไรถ้าท่านจะให้ข้าพเจ้าก็ไม่ว่าอะไรหรอกข้าพเจ้าก็ยินดีจะรับแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าคาดหวังมากกว่าก็คือ ชีวิตที่เจริญเติบโตของพวกท่าน จะมีประโยชน์อะไรที่ท่านจะเอาเงินทองมากมายมาให้ข้าพเจ้าและมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความผิดความบาป มันคงจะไม่มีความหมายอะไรสำหรับชีวิตของข้าพเจ้านี่สมมุติถ้าข้าพถ้าผมจะพูดแทนเปาโลอย่างนั้นนะครับ ข้อยี่สิบแปดบอกต่อมาว่า และท่านไม่เกรงกลัว พวกที่ขัดขวางเลย สิ่งนี้เป็นหลักฐานแห่งความพินาศของต่อพวกเขา แต่เป็นหลักฐานแห่งความรอดของพวกท่าน และ การดังกล่าวมาจากพระเจ้า ความกล้าหาญของพี่น้องเนี่ยความกล้าหาญของคริสเตียนเนี่ยทำให้คนทั้งหลายเนี่ยรู้สึกประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมพวกนี้ถึง กล้าที่จะยอมตายเพื่อความเชื่อของพวกเขาได้เพราะคนปกติแล้วไม่มักมักจะไม่คิดจะยอมตายเพื่อความเชื่อแต่การที่เรากล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่มีศีลธรรมต่อไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าต่อไปแม้ว่าจะดูถูก ถูกดูถูกเหยียดหยามก็ตามเนี่ยทำให้คนทั้งหลายเริ่ม คิดว่าเข้าใจว่า พระเจ้า น่าจะมีจริงเพราะเห็นจากชีวิตของพวกที่เป็นคริสเตียนเหล่านี้ พี่น้องครับวันนี้พี่น้องต้องเผชิญการข่มเหงประเภทใดบ้าง วันนี้พี่น้องต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากประเภทใดบ้าง ถ้าพี่น้องต่อสู้ต่อไป ยึดมั่นความเชื่อนี้ไว้จะทำให้คนทั้งหลายได้มองเห็นว่าแท้จริงพระเจ้ามีจริง ไม่ว่าเขาจะเห็นได้ด้วยตาหรือเปล่าแต่เขาจะเห็นได้ด้วย สิ่งที่เขาที่ประจักษ์ออกมาจากชีวิตของพี่น้องคือเขาอาจจะไม่ได้เห็นพระเจ้าด้วยตามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาจะสามารถเห็นพระเจ้าได้ผ่านทางภาพสะท้อนของพระองค์คือพฤติกรรมและความเชื่อที่มั่นคงในชีวิตของคนที่เชื่อครับ